ที่เบตงค่ะ ได้มีไฟป่านะคะไหม้นะคะเป็นสวนยางพาราค่ะ บริเวณรอยต่อชายแดนไทยมาเลเซียค่ะ ซึ่งก็มีชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่กว่า 30 คนนะคะ เร่งกันดับไฟค่ะ ใช้เวลากว่า 1 ชั่วโมงค่ะ สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ มีพื้นที่เสียหายประมาณ 10 ไร่ค่ะ เกิดเหตุเพลิงไหม้สวนยางพาราบริเวณบ้านไม้ซุงหมู่1เทศบาลตำบลทานน้ำทิพย์อำเภอเบตงจังหวัดยะลา ซึ่งอยู่ใกล้เขตแดนไทยมาเลเซียค่ะ ก็มีทางด้านของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจตชด.ทหารอส และก็มีรถดับเพลิงของกองร้อยอสอำเภอเบตง รวมไปถึงได้มีการประสานกับนายยะโกปะจูนะคะ หัวหน้างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเมืองเบตงนำรถดับเพลิงของเทศบาลเมืองเบตงมาช่วยอีก1คันค่ะ เข้าสนับสนุนช่วยเหลือดับไฟ พร้อมทั้งทำแนวป้องกันไฟไม่ให้ลุกลามเป็นวงกว้างค่ะ
ซึ่งจุดเกิดเหตุครับคุณผู้ชมเป็นสวนยางพาราครับที่เพิ่งโค่นใหม่ๆเลยครับอยู่ห่างจากตัวเมืองอำเภอเบตงประมาณ9กิโลเมตรสามารถมองเห็นควันไฟได้จากระยะไกลและอาจเห็นได้จากฝั่งประเทศมาเลเซียอีกด้วยนะครับรถดับเพลิงไม่สามารถขึ้นไปบนยอดเขาได้นะครับฉีดน้ำได้เฉพาะด้านข้างริมถนนเท่านั้นชาวบ้านและเจ้าหน้าที่กว่า30คนจึงต้องช่วยกันลากสายยางและช่วยกันขนน้ำขึ้นไปบนยอดเขาดับไฟที่กำลังลุกไหม้เผาไหม้ยางพาราต้นไม้ใบหญ้าอย่างรุนแรงซึ่งจากสภาพอากาศที่แห้งแล้งในช่วงนี้ครับและมีลมพัดเปลี่ยนทิศตลอดเวลาทำให้ไฟลุกลามเป็นวงกว้างประกอบกับมีกลุ่มควันจำนวนมากซึ่งอาจทำให้เกิดอันตรายกับเจ้าหน้าที่และชาวบ้านที่ช่วยกันดับไฟจึงทำให้การดับไฟเป็นไปด้วยความยากลำบากทำให้ไฟลุกลามไปยังสวนทุเรียนเสียหายบางส่วนและไฟยังได้ลุกลามเผาจุดรับซื้อน้ำยางเสียหายเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครับจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แต่ก็ยังมีไฟติดอยู่เป็นช่วงเป็นช่วงนะครับจึงต้องวางกำลังคนเฝ้าไว้ตลอดเวลาหากไฟลุกขึ้นมาอีกจะได้ดับได้ทันส่วนพื้นที่ที่ถูกไฟเผาไหม้ไปประมาณนั้น10ไร่ด้วยกันครับ
ค่ะในเบื้องต้นนะคะอาจจะเกิดจากชาวบ้านที่ขับขี่รถไปมาค่ะอาจจะมีการทิ้งก้นบุหรี่นะคะโดนกับใบไม้ใบหญ้าที่มันแห้งจึงทำให้เกิดไฟลุกขึ้นมาเพราะจุดที่เจ้าของสวนเห็นควันอยู่บริเวณข้างถนนนะคะก็คาดว่าน่าจะเป็นการทิ้งก้นบุหรี่นั่นเองนะคะแต่อย่างที่บอกค่ะว่าด้วยอากาศที่แห้งแล้งตอนนี้สามารถเกิดเหตุไฟป่าได้ด้วยตัวของเขาเองนะเพราะฉะนั้นเราอย่าเป็นต้นเหตุให้มันเกิดเพิ่มขึ้นเลยนะคะช่วยเป็นหูเป็นตากันด้วยค่ะ
ครับผม เป็น